คอนเทนต์ ROV 2 vs 5 ใน rank ที่ผมเคยทำมันธรรมดาเกินไปแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาลอง 4 vs 6 ใน rank นะครับทุกคน สงสัยกันละสิครับว่าทีมหนึ่งมันมีได้แค่ 5 คนจะมีผู้เล่นคนที่ 6 ได้ยังไง เดี๋ยวผมขออัญเชิญผู้เล่นคนที่ 6 ของฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับทุกคน คาถาอัญเชิญ ตุ๊บ นี่แหละครับผู้เล่นคนที่ 6 ของฝั่งตรงข้าม โดยหน้าที่ของเขานะครับ คือเดินแจกตั้งแต่วินาทีแรกจนจบเกม และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเขาแจกขนาดนี้เราจะชนะได้หรือเปล่าในแรงของโก และเขาจะตายไปทั้งหมดกี่ตัว และผู้ที่รับบทเป็นผู้เล่นคนที่ 6 ของฝั่งตรงข้าม ก็คือโอหงิดครับผมทั้งห้องจะเป็นทีมงานผมหมดเลยนะครับ เริ่มจากคนแรกนะครับไอ้แจ๊บเหยาหมิงกายหงิดโพคินและโอหงิดนะครับทุกคน ถ้าเกิดเราเกรียนใน rank Gold 4 vs 6และเราชนะต่อไปเราจะไป rank Plat กันต่อนะครับทุกคน Let's go นี่ rank Gold หรือ rank กอเลียนเนี่ยครับทุกคนทำไมไม่เจอห้องวะเนี่ยอุ้ยนาทีกว่า โอ้โห เป็นรูปซูเปอร์แมน 5 คนนะครับ ฝั่งตรงข้ามต้องเกรงกลัวแน่ๆ ฝั่งตรงข้ามนี่รองงได้เลยนะฮะ เพราะว่าผู้เล่นคนที่ 6 อยู่ฝั่งเรา 1 คน โอ้โห ฮีโร่น้อยมากทุกคน ป่าตัวอะไรดีวะเนี่ย ดาซี่ละกัน ว้าว มี skin ลาวาด้วย โอ้โห rune ไม่เต็มครับผม rune 75 และผู้เล่นคนที่ 6 ของฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะเล่นซานิสครับผม โอ้โห ที่เขาเลือกซานิสน่าจะเป็นเพราะว่ามี skill วิ่งไวและยังเอา spell sprint ใหม่นะครับ เพื่อที่จะได้แจกอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วยิ่งขึ้น โคตร genius ผมสงสัยเลยนะครับว่าเขาจะแจกกี่ตัวในตาเดียว เอาละครับ เรามาดูฝีไม้ลายมือของผู้เล่นคนที่ 6 ของฝั่งตรงข้ามกันดีกว่าครับทุกคน ไปแล้วครับ ออกตัวเร็วสุดเลยครับ กด sprint ด้วยอ๋อนันนันนันน ฮ่าฮ่าไม่เลวด้วยนะฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ First blood กูว่าเกิดแน่ๆ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิดแน่ๆ โอ้พอเขาเกิดบอกเขาวิ่งไปตรงกลางเลยนะครับทุกคน โอ้โห หน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายผู้เล่นคนฝั่งตรงข้าม ไปแล้วครับทุกคน ไปแล้วไม่มีใครอยู่เขาอยู่แล้วจังหวะนี้ โอ้โห ปืนออกมาเก็บ kill ทันอีกแล้วนะครับ ผมบอกแล้วครับว่าจังหวะนี้ป่าฝั่งตรงข้ามเกิดแน่ๆ มาถึงได้ไป2 kill แล้ว ผมจะฟาร์มทันเขาไหมเนี่ย โอ้ย กูเพิ่งตีเลสเองเพื่อน มึงจะตายตรงที่3แล้วหรือ โอ้โห ผมว่าคอนเทนต์นี้อาจจะไม่ใช่ง่ายๆนะฮะทุกคน6 vs 4รวยเกินสายของฝั่งตรงข้ามชัดๆเฮ้ยต้องคิวก่อนแล้วแหละจังหวะเนี้ย ชืบ ปักจับหนึ่ง เข้ามาปึกปักปึก flicker ตัน ตันสวยปังไปแล้วตอนนี้โอ้โหจังหวะที่ผมได้ kill ป่าของตรงข้ามเก็บไป3 kill แล้วครับผมเลนบนก็โดนได้ตาย โอ้โอ้ต้องฆ่าปืนแล้วทุกคนเอา shutdown ปืนมันเก็บซานิสจนอิ่มแล้วอ่ะทุกคนต้องฆ่าปืนให้ได้แล้วจังหวะเนี้ยต้องฆ่าปืนว่ะต้องฆ่าปืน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 ปืนต้องหิวซานิสแล้วจังหวะนี้เราจะล้วงหลังปืนอีกทีนึงจีเนียส
お前はもう死んでいる。
กายจีเนียสนั่นแหละขอ shutdown มึงก่อนละกันปืนมึงเก็บแต่ ATM นะมึงเก็บแต่ ATM นะเอาต่อดีครับต่อดีครับโอ้ยเลนบนพักก่อนคนแจกมีแค่ซานิสคนเดียวพอเลนบนพักก่อน ไปไหนครับเพื่อน ไปไหนครับเพื่อน ตายไปดีครับเวทฟ้าต่อเวทฟ้าต่อเวทฟ้าต่อฟ้าเราโดนแล้วฟ้าเราโดนแล้ว ทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผมโอเคมันมาต่อยกูแล้วเพื่อนเฮ้ยแข่งอะไรแข่งอะไรแข่งอะไรโอ้โหมันมาเลงตัวนี้วะรอเมียนตีก่อนรอเมียนตีก่อน โอเคลาก่อนมวย ลาก่อนครับเพื่อนลาก่อนครับเพื่อนโอ้ซานิสไปอีกแล้ว โอ้โหปืนนี่มันรู้มากจริงนะครับมันออกมาเก็บซานิสอีกแล้วโอ้โหปืนนี่ค้าไป7ตัวแล้วครับเกมเพิ่งเริ่ม3นาทีอย่างเข้มเลยนะครับปืนตัวนี้เฮ้ยแต่ผมก็คิวได้ 3-0 อยู่เอาดิเอาดิ จับให้สวยๆเลยจับให้สวยๆเลย เฮ้ยโอ้โหซานิสเข้าไปอีกแล้ว ว่าอยู่มันตายเขาเมื่อกี้จับสองจับสอง เหมือนจะโดนตัวเดียวแต่ได้อยู่เพื่อนปัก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 ระเบิดแล้วอุ้มตีป้อมแล้วตีป้อมแล้วยังไม่5นาทีแล้วนี่หว่า ไปฟาร์มดีกว่าเพิ่มแป๊บเดียวซานิส08แล้วทุกคนมัน08แล้วโอ้ซานิสไปอีกแล้วโอ้โห แวนบอกกูเอาด้วยตู้เดมนี้กูกดด้วยเงินผมทิ้งห่างเขาไม่ได้เลยว่ะ มีคนแจกนะมีคนแจกเฮ้ยเฮ้ยมัน ulti โอ้โหเกือบโดนเกือบโดน ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเรียบร้อยแห้งหมดแห้งหมดโอ้โหมวยสวยจัดช็อตนี้โอ้โหมันเกิดแล้วทุกคน ตอนนี้09แล้วไม่ใช่09แต่010แล้วโอ้โหกูจะเก็บเงินยังไงให้ทันมันวะเนี่ย มึงยังมีหน้าพูดอีกนะไอ้ผู้เล่นคนที่6ยังไงโอ้โหมีมามียังไงเหรอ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 โอ้โหจับไม่โดนว่ะ ระเบิดอุ้ยไม่หลบระเบิดด้วย เดี๋ยวอยู่นะเราอะไปไหนแวนไปไหนแวนมวยมานี่หน่อยตุ้มอุ้ยไม่โดนว้าวการที่ทุกคนกำลังบวกกันอย่างเมามันอีกคนนึงก็ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวนะฮะปั่นจัดชอบกูรู้มึงชอบแวนตั้งชื่อว่าผมมาแจกครับชื่อนายไม่ตรงกับคอนเซปต์นี่หว่ามึงดูซานิกูเนี่ยของจริงให้แวนอันนี้คือเกินไปแล้วแวนอยากได้ blue ใช่ไหม ก็แลกด้วยชีวิตละกันแถม blue ก็ไม่ได้ มาหลอดหนีมาลูกระเบิดให้แล้วตูม ท้ายหนึ่งปาก double kill ต่อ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 ระเบิดตูม เก็บหมดเก็บหมดช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนทำไมต่อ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 ตายหงิดโมโหแล้ว skill ดักตูมไม่ต้องดักตายหมดเป็นยังไงล่ะ โอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วผู้เล่นคนที่6ไปแล้วไปแล้วปืนมาเก็บอีกแล้วปืนคิว9แล้วเนี่ยโอ้ยเกินไปเกินไปเอ้ยได้ป้อมกลางแล้วได้ป้อมกลางแล้วเป็นสัญญาณที่ดีสัญญาณที่ดีเฮ้ย ขอได้ป่ะปืนเฮ้ยเข้มเหรอเข้มเหรอกด punish เข้มเหรอกด punish เข้มเหรอ เก็บตู้เยอะนะเราอะ เก็บตู้เยอะนะเราอะเก็บตู้เยอะนะเราอะทำไมแวนทำไมแวนทำไมแวนตายไปซะแวนตายไปซะส่วนกูก็น่าไม่รอดแล้วเหมือนกันลาก่อน ส่วนคนนี้เขาก็ยังคงแน่วแน่ ป้องกัน carry เขาเข้าไปแล้วครับทุกคน 0-14 นี่ถ้าผมคิวนำตายของซานิดได้นี่หาเนี่ยแต่น่าจะยากนะครับเพราะมันก็เกิดไปลุยเกิดไปลุยอย่างเดียวนะครับแถมมันออกรองเท้าเฮอร์เมสด้วยทุกคนทำให้วิ่งไวขึ้นและที่สำคัญมันมีรองเท้า3ข้างโอ้โหคู่ครึ่งเฮ้ยเอาได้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  เรียบร้อยจับไปหนึ่งก่อนละกันขำๆปังหายสอง เอามันได้เพื่อน เดี๋ยว slow ให้ก่อนเคนะเดี๋ยว slow ให้ก่อนเคนะ แวนเอาป้อมเฮ้ยเขาคอเกมมาแล้วว่ะกูก็อยากคอซานิดเหมือนกันนะว่าเลิกแจกทีแต่เขาต้องทำตามคอนเซ็ปต์เขานะครับผู้เล่นคนที่6เข้าบ่อไปแล้วว่ะเมื่อกี้ภารกิจเข้าบ่อ <laughs> เกิน ไอ้นี่เมื่อกี้มีส่วนร่วมในการทำให้ผมตายโอเคโอเคภาพเดิมๆล็อกกูล็อกกูอีกแล้วเฮ้ยเขาไปแล้วทุกคนเขาไปแล้ว เขาไปแล้วแหวนบอกตัวนี้ของพี่ ปั่นเกิน16ตัวแล้วข้างล่างเต็มเลยว่ะจังหวะนี้ผมต้องจับ4จับ5แล้วทุกคนเพื่อกู้สถานการณ์ขอปืนก่อนละกัน ขอปืนก่อนละกัน flicker เหรอ flicker เหรอป้อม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  โอ้สายนี้กูเปิดให้ว่ะทุกคนแต่เหมือนจะไม่ได้เปิดนะป้อมล่างเพื่อนป้อมล่างกลับไปกันหน่อยคนนึงพี่มาแล้วปืนถึงเด้นิดเดียว ตาย ไงล่ะ ชอบกดตู้เหรอชอบกดตู้เหรอชอบกดตู้เหรอเอาบนดิเอาบนดิ กูตายกูตายสวยจังหวะที่ผู้คนกำลังบวกกันอย่างเมามันเขาก็ไปแล้วครับไปมอบถึงบ่อครับผม18ตัว late game นี่ค่อยยังชั่วหน่อยนะทุกคนซานิสเกิดช้านะเพราะมันเวลเยอะเวลมันเริ่มเยอะมันเลยแจกช้าลงดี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  <laughs> เพื่อมีเวลาให้เราฟาร์มของทันฝั่งตรงข้ามหน่อยฮิลเดอร์เนี่ยตัวปัญหาผมเลยนะทุกคนหลายรอบแล้ว โอ้โห ซานิสเอ้ยเฮีย ฉีดหนึ่งอุ้ยจุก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 ไป19ตัวแล้วไปเอาตัวที่20เลยลูก ซานิสกับรองเท้า5คู่ของเขา เฮ้ยสอนหน่อยเด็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  จังหวะนี้จับสอง
All out of sparkles.
มันเกิดจริงๆทุกคน <laughs> โอเคซานิสตาย20ตัวแล้วทุกคน มึงเก่งมาก เคดัสจะเกิดแล้วทุกคน ผมต้องการเคดัสแล้วหลายจังหวะแล้วที่ยังไม่ทันได้ combo นะฮะตายก่อน อีกฝั่งรวยเกิน combo ไม่ทันขอไข่มังกรหน่อยเราเสีย carry ขอไข่มังกรหน่อยจะได้ combo ได้บ้าง โอ้ยโหมันโยกกลับว่ะมันโยกกลับว่ะ ตายตุ้มเฮ้เป็นยังไงล่ะมึงยิงแรงแต่ระเบิดกูแรงเหมือนกันเฮ้ยแวนทำอะไรวะน่ะแวนทำอะไรวะน่ะ หรือแวนตีเลยกู นี่ล่ะ ลาก่อนเพื่อน ลาก่อนเพื่อนตรงกลางตรงกลางตรงกลางขอจับสวยๆสักทีจับสวยไปรอบนึงแต่ตายก่อน
Is a mirror. My control over the dimensions is complete.
พี่ชึบ กี่ตัววะ นี่ล่ะเฮ้ยมันยืนมอบทำไมวะมันยืนมอบทำไมวะแจกคืนเหรอ พี่รู้ว่าน้องอยู่ในพุ่มจบเกมเลยดีกว่าทุกคนตึงมากนะฮะแม้ว่าเราจะลงมาเกียร์แรงโกแต่เราตึงมากนะครับปล่อยอะไรจะแจกเพิ่มเหรอ นี่ล่ะโอ้โหฉีดเดียวหายฉีดเดียวหาย ไข่มังกรอยากใช้แล้วเนี่ย ไปกด จบเลยทุกคน Defeat <laughs> สำหรับ rank Gold ก็เอาชนะได้อยู่นะครับทุกคน ต่อไปต้องลอง rank Plat กันบ้างแต่เราก็ต้องมอบดาวให้เขาไปนะฮะพวกเราคือตี้ rank Con เพื่อได้รับดาวชดเชยยังไงไม่เสียดาวทุกคนปืน MVP ครับทุกคน kill ไปที่2ตัวครับปืนอย่างโหดครับทุกคน ส่วนซันนี้ก็อย่างเข้มอะครับ0 22 0นะครับต่อไป rank Plat ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
I come and go like a rah rah round. They don't want it to be going nah nah nah. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like.